มาแล้วครับวันนี้เรามานำเสนอแกงเทโพหมูสามชั้นนะครับนะฮะต้มน้ำแล้วนะฮะใส่พริกแกงนะครับ2กระปุกนะฮะกระปุกละ10 บาทนะฮะก็ประมาณกระปุกนึงก็ประมาณ
เอาครับพี่อะ
ไม่ถึงขีดนะฮะรวมๆแล้วก็ ขีดนึงอะนะครับ
บอก ครับพี่อันห้านะ
ใส่น้ำสัก2ขวดนะครับ นะฮะถ้าใครมีคนอนะครับมีคนอ มีรสดีชูรสก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วแต่จะชอบนะฮะ แต่บางท่านนี่ถ้าไม่ชอบนะครับของพวกนี้ก็ไม่ต้องใส่นะ แล้วก็กะทินะครับกะทิ1ขวดเล็กนะฮะขวดเล็กสุดเลยนะครับ1ขวดนะครับพอดีนะฮะใส่เข้าไปนะครับ นี่ก็ต้มนะครับต้มให้เดือดเลยนะฮะใส่มะขามเปียกด้วยนะครับมะขามเปียก เพิ่มรสเปรี้ยวนะฮะก็ไม่เปรี้ยวมากนะครับเพราะว่าน้ำมันเยอะนะครับ เดี๋ยวมาต้มไปก็ มะขามเปียกมันก็จะละลายกับน้ำนะครับนี่นะฮะ
น้องมาบอก
นี่นะครับใส่น้ำปลาซะหน่อยแล้วแต่คนชอบนะฮะน้ำปลานะฮะ
ไม่ใช่ไม่มาอีกเลยได้ไหมเขาไม่ให้มาไม่ใช่ กินเยอะเปลืองเกิน
บางท่านก็จะปกติผมจะใส่เป็นเกลือนะฮะจริงๆเกลือนี่ครอบจักรวาลเลยนะฮะผสมเครื่องเทศนี่เข้ากันนะครับ นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำผักบุ้งนะครับผักบุ้งมาใส่นะฮะผักบุ้งนี้หั่นเป็นท่อนนะฮะมีคนอด้วยนะครับ
เอาน้ำเปล่ามาสักสองแพ็คเด้อ
คนอต้มยำนะฮะ แล้วแต่ชอบนะครับบางท่านนี่จะใช้เป็น
น้ำเปล่า สองแพ็ค
คนอต้มจืดก็ได้นะฮะแต่ว่าเราถ้าเราเป็นแนวพริกแกงเนี่ย เราก็ใช้คนอต้มยำนะครับมันจะเข้ากันพอดี อยากให้อร่อยเยอะก็ใส่เยอะนะฮะแล้วแต่ชอบเลยนะครับ
ตู้เย็นก็ได้
แต่ก็ถ้าท่านใดไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับนี่หมูสามชั้นหั่นชิ้นเล็กๆนะครับ
เอามาใช้นี่คือ
ตลาดเรานี่ต้องชิ้นเล็กๆนะฮะจะได้ทานง่ายนะครับ ถ้าเป็นเนื้อหมูมันจะเหนียวหน่อยนึงแต่ว่าหมูสามชั้นนี่ก็จะกินง่ายหน่อยนะครับ แต่หมูนี่หมูอ่อนแน่นอนละนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับมีใส่ผักบุ้งนะฮะผักบุ้งแล้วก็มีเครื่องเคียงนะครับมีใบมะกรูดนะครับหอมแดงพริกสดนะเตรียมไว้นะครับให้มันหอมนะฮะเวลาเราใส่นะครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ นี่นะ มีใบมะกรูด หอมแดงนะครับแล้วก็ตะไคร้นิดหน่อยนะฮะ ใส่ให้มันหอมนะครับ นี่ก็ ตั้งไฟให้แรงนะครับ นะฮะให้เดือดเลยนะครับ ใครที่อยากจะทานง่ายนะครับก็เป็นชิ้นเล็กๆหั่นชิ้นเล็กนะครับแต่ของเรานี่ออกนอกพื้นที่ outdoor นะครับ ผักบุ้งนี่ชิ้นแบบจับทานได้นะฮะ เหมาะสำหรับนอกพื้นที่นะครับว่างๆก็ลองทำรับประทานกันดูได้นะครับ สำหรับแกงเทโพหมูสามชั้นนะครับ เรียบร้อยนะฮะพร้อมรับประทานนะครับ